สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมพาทุกท่านมาที่วัดโพธิ์ทองตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ จะ เป็นพิธีการนำพระประธาน เข้าพระอุโบสถที่วัดโพธิ์ทองครับพระประธาน องค์นี้ครับจะประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดโพธิ์ทอง ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำเป็นพระพุทธสุโขโพธิ์ทองมหาลาภครับ สวยครับเป็น หน้าตักห้าสิบเก้านิ้ว สวยมากครับเป็นพระที่งดงามจะเป็นพระประธานในพระอุโบสถของวัดโพธิ์ทอง เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไปดูพิธี ยกพระ เข้าพระอุโบสถครับ เป็นพระอุโบสถครับที
ด้วยการร้อนนิดนึงไม่เป็นไรโยมเป็นสายบุญ
่ จะยกพระประธาน
เป็นสายบุญเป็นสายกุศลโยม
มาประดิษฐานณพระอุโบสถวัดโพธิ์ทองเจริญผลกำลังสร้างครับยังสร้างไม่เสร็จ
ทุกคนทุกท่านวางก่อนเดี๋ยวตีขันโยม แล้วแต่นะไม่ได้บังคับกันโยมตรงนี้
นำพระเข้าโบสถ์ก่อนอันนี้เป็นชาวบ้านที่มาร่วมพิธี
อาตมาก็ไม่ได้เอาไปไหนบรรจุทั้งหมด
ต่างๆกับพิธีที่จะ
นะบรรจุทั้งหมดเลย
ยก
เดี๋ยวจะให้ดีเจนโมปีนฐานไปบรรจุเอง
พระ เข้าโบสถ์ครับตรงนี้
อาตมาปีนไหวก็ไม่รู้แต่เมื่อเช้าขึ้นไปแล้ว
นะ
นะ วันนี้จะใช้เจ้าภาพเป็นกรรมกรยกพระ
มีคนมาร่วมทำบุญมากมาย วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาด้วยครับยกพระอุโบสถ
แถว เป็นบุญโยมเป็นบุญ
ยกพระ
อธิษฐานให้ดีบรรจุด้วยกัน
เข้าพระอุโบสถ
มีดวงเจ้าวาดกับดวง ฐานพระประธาน สิ่งนี้น่าอัศจรรย์ใจนะโยมอาตมานี่เกิด
ตอนนี้เข้าพิธีครับตอนนี้ก็
ท่านมหามูล ว่าผมมีเจตนาอยากสร้างพระ
มีการ ทำบุญ
พระคุณเจ้าก็เปิดโอกาสให้ก็เลยทำให้มีโอกาส
เอาเหรียญไว้ฐานพระพุทธรูป เป็นพิธีกรรม
ได้ เป็นเจ้าภาพเมื่อปีที่แล้ว
ผู้ที่มาร่วมพิธี
นะก็ ดีใจมากๆนะครับครั้งหนึ่งในประเทศเมื่อปีที่แล้วได้มีโอกาสบอกบุญทางภาคเหนือก็มีกัลยาณมิตรร่วม ร่วมบุญมาด้วยกันส่วนหนึ่งก็ ควักปัจจัยส่วนเองตัวเองนี่นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะมีโอกาสได้ ท่านโพสต์เรื่องบุญต่างๆผมก็ร่วมโอนเงินปัจจัยร่วมทำตลอดนะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องมาสานต่อนะเจตนา
ชั่วโมง
ตอนนี้พระประธานได้เคลื่อนมาแล้วครับ
นะขอโยมอธิษฐานจิตอยู่กับสายศีล แล้วก็ส่งพลังจิตมาที่องค์พระ
เคลื่อนมาที่เตรียมที่จะ
ตรงนี้ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
อัญเชิญขึ้นพระอุโบสถของวัดโพธิ์ทอง
เดี๋ยวพระมาข้างหน้านี้ก่อนได้กล่าวคำ บูชา คำบูชานี้ท่านพระอาจารย์พระมหาอมรมหาลาโภ ปริญญาธรรมเจ็ดประโยคท่านแต่งไว้ให้เป็นคำบูชาพระพุทธสุโขโพธิ์ทองมหาลาภเดี๋ยวตมา อ่ะตรงนี้เลยหันหน้าพระมาเลยโยม ใครมีโทรศัพท์กดแชร์เพจอาตมาให้ด้วยนะให้คนได้ดูกันอนุโมทนา <laughs> หันหน้ามาหาโยมได้ไหมตั้งหน้ามาหาโยมก่อน นะได้มององค์พระสวยโยมเดี๋ยวจะปิดทองอีกครั้งหนึ่งจะเริ่มปิดทองวันที่สองสิงหาคม
ขึ้นที
โดยเจ้าภาพดีเจนโมเป็นเจ้าภาพปิดทองอีกก็เลยเริ่มวันเกิด ดีเจนโมเลยเสร็จวันที่สิบห้า วันเกิดอาตมา <laughs> ไม่เท่าไหร่ <laughs> เอาตรงนั้นแหละนะญาติโยมทั้งหลาย นะโยมพร้อมนะเอาพนมมือโอมาเซ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชวันโต
เอชวันโต
ธรรมบูชา
โบ
มหาโภกวโห
อะ
ติโลกนาถัง
ติโตปนาทัง
อภิปูชยามะ
อะภิปูชยามะ
สัมมาสัมพุทธะ
สัมมาสัมพุทธะ
ลูปักขัง
รูปคัง
สิริสัมปันนะ
สิริสัมปันนะ
ลักขณัง
รักขนัง
สุวรรณะ
สุวรรณะ
โพธิอาลาเม
โพธิอาราเม
ปฏิทิตัง
อติติตัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
นะมะกาลา
นะมะกาลา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
วินัสสันตุ
วินาสันตุ
อุปัทวา
อุปัทวา
โสทิจา
โสติจะ
ชยาสิทธิจา
ยาสิทธิจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
พระวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ซึ่งองค์พุทธรูป
ซึ่งองค์พุทธรูป
องค์พระสัมมา
องค์พระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมพุทธเจ้า
อันเลิศ
อันเลิศ
มีลักษณะ
มีลักษณะ
อันถึงพร้อม
อันถึงพร้อม
ด้วยมงคลที่ประดิษฐาน
ด้วยมงคลที่ประดิษฐาน
ณ วัดโพธิ์ทอง ด้วยอานุภาพ แห่งการนอบน้อม ขออุปัทวะทั้งหลาย จงพินาศไป ขอความสวัสดี ความประสบ ความสำเร็จ แห่งชัยชนะ และลาภมหาศาล จงมีแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ อยากจะเชิญชวนโยมอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
นอกจากที่จะได้นำปัจจัยตรงนี้ไปบรรจุฐานพระแล้ว พระประธานแห่งนี้จะไปบรรจุที่ใต้ฐานพระประธานบนแท่นฐานทุกขที ญาติโยมจะไม่มีโอกาสได้ใส่บาตรพระประธานอีกแล้ว วันนี้ใครจะถือฤกษ์งามยามดีวันนี้จะใส่บาตรพระประธาน ที่บาตร โยมไม่เคยเห็นพระประธานนี้ที่ไหนแน่นอนโยม นะนี่เป็นครั้งแรกและที่เดียวในโลกนะญาติโยมทั้งหลายใครจะใส่บาตรที่ฐานที่บาตรพระประธานก็ขอเรียนเชิญได้ใครใส่สิบบาทยี่สิบบาทได้ตามกำลังใส่มากรวยมากใส่น้อยรวยน้อยตามกำลังศรัทธาให้เวลาห้านาทีแล้วก็จะยกพระขึ้นแล้วไม่เป็นไร ห้ามกรรมการเอาออก
ตอนนี้ใส่บาตรพระประธาน
นะ
ก่อนที่จะยกไปประดิษฐานในพระวิหาร
สตังค์จะอยู่ในนั้นตลอด จนกว่าจะยกฐานพระประธานเสร็จโยม จนกว่าจะยกพระประธานเสร็จ
ใช่ไหม
นะ เดี๋ยวอาตมาจะได้
ยันโตโพธิยาโมเลสาสยานานันทิวัฒโน เอวังทวังวิชัยโย หิชัยยา
สายสิญจน์ส่งให้โยมเลยต่อเลยไวๆโยม
ตอนนี้จะทำการเคลื่อนพระประธานไป
กระจายสองม้วนไวๆรถจะเพิ่งขยับรอสายสิญจน์ก่อน
ข้างพระอุโบสถเพื่อจะอัญเชิญประดิษฐานณพระอุโบสถวัดโพธิ์ทองครับ
สายสิญจน์ส่งให้โยมเลย ต่อกันให้ได้โยมจับสายสิญจน์เข้ามั่น จับสายสิญจน์ให้มั่นโยม จับสายสิญจน์ให้มั่น จับสายสิญจน์ให้มั่นโยม พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิอ้าวขยับองค์พระถอยหลังมาหรือเดินหน้าเดินหน้าดีกว่า เดินหน้าไปเลย เดินหน้าไปเลย เดินหน้ามาเทียบรถเลยโยม เดินมาเทียบรถเลยจ้า โอ้ยไม่ไม่ไม่ทดสอบ
ตอนนี้กำลังเคลื่อนพระ
ทดสอบไม
ประธานไปข้างโบสถ์เพื่อจะ ยกขึ้น
ทดสอบ
ประดิษฐานณพระอุโบสถครับ
เอาขยับเลยขยับรถขยับเลย สายสิญจน์ปล่อยไปเรื่อยๆโยมธนินปล่อยสายสิญจน์ไปเรื่อยๆพันเมตร สองม้วนโยมอ่า เอาขยับขยับไปเลย โยมจับสายสิญจน์ไว้ สายสิญจน์ปล่อย
ตังสุมังคลัง ปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหต สุเยทังภะ มาสุชยมังคะเลอาปาลาจิตปาลามเกสีเสปะทาวิป คะเลอภิเส เกสาภะพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ตติสุนังคาตังสุมังคลังสุ
เอามาเลยมาเลยมาเลย
อา ตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหตจะสุเยทังธรรมจา เกนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะ เกนังปะทาเกนังมโนกรรมังวาทโนเอวังนว ขอเหตุยาสุชยมังคะเลอปาลาจิต
สายสิญจน์มานี่สายสิญจน์มานี่
ปะ ลังเกสีเสปะทาวิโปคะเลอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปะโน
เดี๋ยวไปยกพระขึ้นฐานตรงนี้ เดี๋ยวมายกขึ้นฐานตรงนี้
ปะโมทติสุนาคาต สุมังคลังสุปาภาตังสุหติตังสุขโนสุโมโหตจะสุเยทังปะทะ เกนังปะทาเกนัง
ขณะนี้พระเคลื่อนตัวเข้าอุโบสถแล้วโยมสาธุ
มโน กัมมังปะเนเต
สาธุ
ปะทาทินา
สา ธุ
ปะทาทินา
โอ้ ชื่นใจ
นิกาตวานลพันธาเทปะทาคิเนชยันตโพธิย มัวเลสาขยานานันเทวาทโนเอวนะ ปาตังสุมังคลังสุป ปาตัง สุขโนสุโมโหตจะสุเยทังธรรมจาริสุปะทะเกนังกายกรรม วาจากรรมังปะทะ เกนัง เกนังมโนกัมมังปะเนเตเตปะทากินะ ปะทากินานิกาตวานลภัสสาเทปะทากิเนชยันโตโพธิยามุล สาขยานานันทิวาทโนเอวังทวังวิช
สมบูรณ์
สุชยมังคะเลอปลาชิตาปาลังเกสีเสปทวิปกาเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตปะโม ตติสุนาคาทาขินังกายกมังวาจาธรรมังปทาขินังปทาขินังมะ ธัมมังพะเนเตเตปทาขินาปทาขิน นาลพันตาเทปทาขิเนชยันโตโพธิยาโมเลส ชยานังนันทิวาทนอย วังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยาม กัตยาภลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหต
หย่อนหย่อนลงเคนหย่อนลง
ชสุเยทังธรรมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโน
เคนหย่อนเคนหย่อน
ธัมมังปเนเทเตปทาขินัง นิกาตวานาลพันต
แม่
เทปทาขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสาสยานังหันเทวาทโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยาสุ
สาธุ
ทะเล
โอ้ชื่นใจ
อปลาชิตปาลังเกสีเสปทา
สาธุสาธุสาธุ
ตอนนี้พระประธานเข้ามาในพระอุโบสถของวัดโพธิ์ทองเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะยกประดิษฐานขึ้นที่ ฐาน ตอนนี้ท่านเจ้าวาดวัดครับ กำลังจะยกพระประธานนะครับ ขึ้นประดิษฐานณแท่น กำลังใช้ลอก กำลังเคลื่อนนะครับ นี้ องค์พระนั่นก็ลอยแล้วครับองค์เคน องค์เคนรถนะครับ
ติสุมา คาตังสุ ติสุมา คาตังสุมังคลัง พันธาเทปะทากิเนชย
ตอนนี้พระกำลังเข้าสู่องค์ฐานแล้วโยม
ตังพันธ ติสุปทากินัง
สาธุ
ตินัง
สาธุสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองโยม
ปะทากินา
พระกำลังเข้าสู่องค์ฐานแล้ว พระกำลังเข้าสู่องค์ฐานแล้ว
ปะทากิเนชยันโต โพธิยามุเล สา ตโน เอ วัง วังวินโย โห หิชย ติชยมังคะเลอปลาชิตปาลังเก เอ ปะทาวิโส คะเลอภิเส สัพพะ ทานังอาคา ปะ มังคลังสุ มัง ติ อาทิตา จิสตา ลัง เสปะทาวิโก คะเลอภิเส เต สาภะโก ทา
ความสุขโยมอธิษฐานให้โยมนะ
อาทิโน
อ่า
ทิโนโห
ตอนนี้พระประธานเข้าสู่ฐานแล้วสาธุ
ตุ สัพพ กาลิโกปา
สาธุ
ทินาจาต สัง
ตอนนี้พระประธานก็ได้ประดิษฐานณแท่น ที่รองรับไว้แล้วครับ เดี๋ยว อัญเชิญพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรประดิษฐานณ ที่ข้างพระ พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรครับเดี๋ยวจะ อัญเชิญขึ้นสู่ ที่ประดิษฐาน ตอนนี้พระประธานท่านได้มาอยู่พระวิหารเรียบร้อย
อ่ะโยมมาคนละกรรมคนละกรรมโยมดาวเรืองเอาชีวิตรุ่งเรืองโยมคนละกรรมคนละกรรมให้มีความรุ่งเรืองโยม อ่าสาธุสาธุ สาธุ อ่า เอา สาธุด้วยกันนะโยมนะโมทนาบุญ นี่แหละทำของเราเสร็จแล้ว เอาใครจะเอาข้าวสารไปที่แกงโยมนะดูป้าดูก่อน หาก่อน
ตอนนี้พระประธานได้ขึ้นประดิษฐานณแท่น ที่เรียบร้อยในพระอุโบสถวัดโพธิ์ทอง ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านประชาชนได้มา มาทำพิธีกันอย่างมากหน้าหลายตาครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญ ตรงนี้ด้วย
นะเอาเอาดาวเรืองให้มีชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองนะโยมนะ อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญสาธุ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกโยม อันนี้มีความสุขอนุโมทนานะทำบุญแล้วโยมก่อนไม่ได้สนทนานะโยมนะไม่เป็นไรนะ อ่าอ่า นะใครเคยเห็นใครจะมาดูก็ได้เห็นใครมาเห็นก็ชื่นใจโยม
ขณะนี้ได้เสร็จสิ้นพิธีอัญเชิญพระประธานเข้า พระอุโบสถวัดโพธิ์ทอง ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พิธีได้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี ด้วยบุญกุศล สิ่งที่ได้ ร่วมทำมาก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับในส่วนบุญ ทุกท่านด้วยครับ ประชาชนก็ได้เดินทางกลับบ้านขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมช่องเสือน้อยมังกรน้อยอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ